ครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ ที่ สามสิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตื่นเช้ามาก็ มาดูแลลูกชาย นะครับ เพราะว่า นอกจากปัจจัยสี่นะฮะ แล้วปัจจัยที่ห้าก็คือรถยนต์เนี่ยครับ ปัจจัยที่หกก็น่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะ สิ่งที่เรา จะต้องระลึกเสมอก็คือว่าเราต้องดูแลเขานะครับโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ย ก็เหมือนบ้านนะ ท่าน ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะไปไหนมาไหนไปเหนือล่องใต้ ท่านก็ต้องใช้รถยนต์ใช่ไหมครับ อันนี้ วันนี้ผมออกมาเช็ดรถยนต์ก็ อยากแนะนำ น้ำยา สำหรับเช็ดกระจกนะฮะ เรนน็อก รุ่นนี้นี่ มีขายที่ Walmart นะฮะหรือตาม auto part ทั่วไป นะครับ ร้านประดับยนต์ก็น่าจะมีนะฮะ พอเช็ดแล้วเนี่ย มันจะมีความใสแน่งของกระจก แล้วเวลาที่มันโดนน้ำฝนนะหรือฝนตกเนี่ยมันจะรีดน้ำฝนออกไป ทำให้ ทัศนวิสัยในการขับขี่รถยนต์เนี่ย ดีมากๆนะครับคือทำให้ คุณมองเห็น ด้านหน้า อย่างชัดเจน มากขึ้นเพราะนั้นบางที เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าว่าเราใส่ใจมันก็ยืดอายุการใช้งานของรถยนต์นะครับ ส่วน อ c เซสซอรี่ต่างๆนะไม่ว่าคุณจะมีน้ำยาเช็ดกระจก มีน้ำยาเช็ดภายใน นะน้ำยาเช็ดภายนอกแล้วก็น้ำยาฉีด ยางรถยนต์ของคุณอันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณต้องใส่ใจดูแลรายละเอียดแต่หลักๆของมันก็คือกระจกรถยนต์เนี่ย หรือความสะอาดของรถยนต์เนี่ย ควรจะต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับนอกจากเหนือจากเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นลมยางนะครับอืม อ่าน้ำยาปัดน้ำฝนนะครับผม คูลแลนต์ น้ำหล่อเย็นหรือที่ภาษาไทยเรียกน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำมันเครื่องพวกนี้แบตเตอรี่ เหล่านี้เราต้องมีความรู้นะครับแล้วมันจะยืดอายุการใช้งาน บ้านรถยนต์มีความเสื่อมทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่อนมาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องดูแลด้วยนะอย่าไปทอดทิ้ง ภายในรถยนต์ก็ต้องทำความสะอาดด้วยเพราะว่ามันเหมือนบ้านของท่านนั่นแหละครับผม อันนี้ก็มาแนะนำ ว่า ถ้าเป็นไปได้นะฮะ น้ำยาเช็ดกระจกรุ่นนี้ดีนะครับเรนน็อก ทู in วัน นะฮะ มันสามารถที่จะรีด น้ำฝนหรือก็ทำให้กระจกเราใสแน่งเลยครับ คือโดนน้ำหรือโดนอะไรเนี่ย มันจะรีดออกไป เวลาคุณขับคุณจะรู้ว่าเออน้ำยานี้มันดีจริงๆนะ ลองไป ซื้อหามาใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ